อยากให้ความสามารถ Artifact ทำงานเต็มที่ต้องมีครบ หก ชิ้น สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมใหม่ อติเฟคอาอินนะครับ เรามาดูในแพ็ควันนี้กันว่าแพ็ควันนี้มีอะไรบ้างและ Artifact คือไส้ในที่ดีที่สุดนะครับ ย้ำนะครับผมนะว่าพวก Artifact เนี่ยควรมีเลยนะ นี่เดี๋ยวผมจะซื้อก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวดิ Artifact อยู่ไหน มา เดี๋ยวผมจะซื้อที่สุ่มก่อนเลยนะครับ ก็จะมี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ได้แก่น Artifact มานะครับ ย้ำนะครับผมนะว่า Artifact ทุกชิ้นเนี่ยสำคัญนี่ ยิ่งบวกถึง ห้าสิบ นะครับ จะเพิ่ม status ที่ต่างๆ นานาเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็มีของน้อยนะครับ ผมก็ซื้ออย่างเดียวครับ อืมหวานเจี๊ยบ แล้วก็รายวัน สามร้อย เพชรก็ตก หกร้อย เพชรได้ ยี่สิบ สุ่มนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อแพ็คสามสองเก้านะครับ แล้วก็จะมีแพ็คสองเก้าเก้านะครับ เอ่อแพ็คหกเก้ารายวัน สิบเก้ารายวัน แล้วก็จะเป็นแพ็คอืมอันนี้แบบใช้เพชรนะครับ หกสิบ สุ่ม หกพัน เพชร ผมหมดพอดีเลย เอาเป็นว่าผมรอสุ่มรายวันแล้วกันนะครับ ก็การันตีนะครับ มีอะไรบ้าง สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบ ก็เราก็จะเอาแค่แก่นหัวใจก็คือแก่นกลางอันนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ รากสดโบราณใช่ไหมอ่า ผมจะสุ่มแค่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เอ่อ รางวัลสเต็ป ยี่สิบ หกร้อย อ่า นี่นะครับ หกสิบ หกสิบ อันนี้ได้พลังจิตไหม โอเค อ่า จิต เต้าหลิว แล้วก็ต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นชิ้นทอง อ่า อันนี้ขา ขาเต้าหลิวรีรันนะ ขาเต้าหลิวรีรัน มีฟิวชั่นด้วย แล้วก็นี่ชิ้นแดงมาครับเพื่อนๆ step ของผมนะครับ ก็คือจะสุ่มแบบ สิบ เลย ใช้ แปด ครั้งได้ สิบ ครั้งนะครับ ก็ มันก็ต้องสุ่ม สองร้อยสี่สิบ อยู่แล้วนะครับ ถ้าพูดตรงๆนะ คือผมเนี่ยจะไม่เน้นกระดูกฟิวชั่นนะครับเพื่อนๆ ผมจะเน้นแค่ไส้ในนะ ใครที่สุ่มกระดูกฟิวชั่นก็ดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมสนแค่เกณฑ์ artifact เท่านั้นนะครับ ผมต้องการแค่มีครบ มีเช่นพวกนี้นะครับ คือขอแค่มีครบอย่างเดียว เพราะเราจะเอาไว้เล่นกับตัวละครใหม่ๆในอนาคตนะครับ ซึ่งกระดูกฟิวชั่นเนี่ยจะเหมาะแค่ตัวละครนั้นๆเท่านั้น แต่เมื่อตัวละครใหม่มานะครับ ตัวละครนั้นๆก็จะตกกระป๋องทันทีนะครับ แต่พวกไส้ในอย่างเงี้ย เช่น artifact อย่างเงี้ยจะอยู่ยาวตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสเก็บก็เก็บไปนะครับ เพราะว่า artifact เนี่ย rerun นานนะครับ แต่ถ้า rerun แล้วเนี่ยมันมาถูกมากครับ ต้องพูดเลยนะครับว่า rerun นาน แต่พอรีปุ๊บโอ้โห อย่างถูกแล้วก็อย่างแจก แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นครับเพื่อนๆ เพราะเราสามารถเก็บไปใช้ในอนาคตได้นะ เราก็พยายามสุ่มให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนี่ ผมได้แล้วครับชิ้นแดง ชิ้นแดงนี้การันตีเท่าไหร่ ชิ้นแดงน่าจะการันตี หนึ่งร้อย ออกก่อนแปดสิบ แต่ถ้าได้เขน ถังซิลด้วยก็คงจะดี มา ออกไหม อ่ะผมย้ำเลยนะ artifact คือของที่ดีที่สุดนะ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอ่ะ กากมาก ไม่มีอ่ะ โอ้โห อย่างเกลือ ไม่เป็นไร ถือว่าเอาไส้กรอกมาทำเวลเก้าเก้าแล้วกัน อ่า ก็ได้ตั๋วสุ่มคืนอีก สิบใบ สิบสองใบ ได้ใบคืนสิบใบ อ่ะ มาดูสิบใบสุดท้าย ปึ้ม เกลือ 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 เราดูร้านค้ากันครับ อ่า ร้านค้าก็มีชีพจรให้แลกนะครับ แล้วก็ชิ้นแดง แลกชิ้นแดงนี้มาก่อนก็ได้นะครับ ใช้เยอะ ย้ำว่าใช้เยอะนะครับ เอาผมแลกไส้กรอก คือผมเอาที่มันเพิ่มเวลก่อนนะ ตอนนี้ผมต้องการอัพเวลนะครับ แลกไส้กรอก อันนี้อัพเวล เอามาเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็จำเป็นนะ แต่ว่า จำเป็นก็ได้อะ จำเป็นก็ได้ ก็แลกมา เอาเป็นว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆขาดอะไรก็แลกอันนั้นกันมาเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่นะ อ่ะ ก็แลกมาเลย แล้วก็แลกชีพจรมา โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็มาดูในสิ่งที่เราสุ่มได้กันนะครับ ผมเลือกอันนี้นะ ชิ้นนี้เพิ่มพลังเยอะ ผมบอกแค่นี้ ชิ้นนี้เพิ่มพลังเยอะ ใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่ผมบอกไว้แล้ว เพิ่มพลังเยอะจริงๆ เอ่อ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนเงา มันอยู่ไหนเงา หามันไม่เจอเด้ ชึบ แล้วก็ เหมือนว่าจะได้แค่นี้นะ ถ้าได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร ได้สองชิ้นก็รออนาคต อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ผมเริ่มเปิดให้เพื่อนๆดูครับ ว่าการเพิ่มพลังมันคืออะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู แบบคร่าวๆแล้วกันนะ อาอิน อาอิน เดี๋ยวผมให้ดูอาอินนะครับ พลังจิต ห้าแปดเก้าสอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังจิตอาอิน ห้าแปดเก้าสอง นะครับ จะบวกแล้วจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อุ้ย ได้ครบสี่ชิ้นแล้วว่ะ อุ้ย อ่ะ ห้าแปดเก้าสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ คืออันนี้ผมย้ำนะครับ ผมขอแค่ artifact ครบ ผมไม่สนอย่างอื่นเลยครับเพื่อนๆ ใครจะสนอะไรนะ ก็เอาไปเลย ส่วนตัวผมขอแค่ artifact ครบครับ เพราะว่า status มันเพิ่มเยอะมากๆครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเราบวกไว้ก่อน มันทำกิจกรรมได้ไง เออ ผมก็เลยจะเอาแค่ สองร้อยสี่สิบ สุ่มก็พอนะครับ แต่ย้ำนะครับผมนะว่าอย่าลืมเก็บเพชรไว้ลงสังเวียนปะทะด้วยนะครับ เพราะว่าสังเวียนปะทะใกล้จะมาถึงแล้วนะ ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดหลายๆกิจกรรม เพราะฉะนั้นซื้อแค่รายวันก็พอนะครับ save งบครับเพื่อนๆ save งบซื้อรายวันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออัพเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า status จะเพิ่มหรือเปล่านะครับ คือบอกเลยนะครับ ของพวกนี้ status เพิ่มแน่นอนครับ อ่า ผมไม่ก็อยากบวกเทียชิ้นไง ผมบวกให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยให้เพื่อนๆดูความจริงใจนะครับผมนะว่าเพิ่มจริงหรือเปล่า หรือผมไม่แน่ใจว่าต้องอัพขั้น ห้าสิบ ของ Artifact เอ่อ แบบตีบวกไปถึง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ผมชอบขึ้นลิฟต์ ผมชอบขึ้นผับ ผมชอบขึ้นตับขึ้นผับลงลิฟต์ เฮ้ย ไม่ใช่ มาครับเพื่อนๆ จะบวกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จาก ห้าแปดเก้าสอง มันจะขึ้นหรือเปล่า มา ห้าแปดเก้าสอง เห็นไหมครับเพื่อนๆ เท่าเดิม ถ้าเท่าเดิมแสดงว่าเป็นเกี่ยวกับไอ้นี้ครับ นี่นี่นี่ เป็นเกี่ยวกับการบวกครับ นี่ครับ เป็นเกี่ยวกับการบวก ก็ต้องบวกให้ได้สิบก่อนนะ หมดแล้ว ห้าแปดเก้าสองไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหม มันต้องบวกสิบอ่ะ เออ มันต้องบวกสิบนะครับ ก็เอามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถกัน ความสามารถชิ้นแดงขวางขวานะครับ เมื่อโจมตีลมหายใจพฤกษาโบราณทุกชั้นของตนเองจะเพิ่มคีเดมที่เป้าหมายได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ สุดยอด หลังจากวิญญาณจารย์สายโจมตีแข็งแกร่งว่องไวโจมตีครบสิบ turn ของตนเอง เอฟเฟกต์เพิ่ม crit dam ของ skill สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในชิ้นพื้นฐานเลย เมื่อได้รับลมหายใจโบราณเป็นครั้งแรกจะได้รับสิบชั้นนะครับ ว้าว เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับลมหายใจ ยี่สิบ ชั้น เออ ดี ได้เลย สามสิบ ชั้น ก่อนจบ turn แรกของเราจะเพิ่ม crit dam ท้ายสุดของ skill วิญญาณ เพิ่มเป็นสองเท่า ว้าว อันที่หก เมื่อจบรอบลมหายใจแห่งพฤกษาโบราณที่เหลืออยู่แต่ละชั้นจะเปลี่ยนเป็น buff เพิ่ม crit dam หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนจบสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว เยอะมากๆครับ <coughs> อันนี้เป็นความสามารถเมื่อใส่อาอินนะครับ เมื่อส่งเทพอาอินทุกครั้งลงสนาม ฝ่ายเราได้รับลมหายใจปราณจากเขตแดน ฝ่ายเราจะทำงานได้รับเพิ่มสี่ชั้นนะครับ อ่า อันนี้ก็ status นะครับ ไปบวกกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหลักๆมันต้องมีครบหกชิ้น แล้วก็บวกครบสอง ร้อย บวกครบเท่าไหร่นี่แหละที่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 ตรงเนี้ยมันต้องบวกครบแล้วมันจะเพิ่ม damage อีกเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเพิ่มพลังอีกเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะมันต้องมีห้าอันอ่ะ ห้าอันแต่ที่จริงคือหกอันอ่ะก็จะเพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆกับ Artifact อาอินใครได้กันแล้วก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ ส่วน rerun จะมาพร้อมเก่นแท้ถ้ารอหน่อยก็อร่อยแน่ แต่ถ้า rerun อีกรอบก็คือรอบที่สามนะครับ ก็จะมีเก่น rerun แบบขายถูกๆเลย ปิดท้ายนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ status เนี่ยผมรู้แล้วครับผมนะว่า status อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเล่นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ นี่ เมื่อเราเล่นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ status ก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่อัปเดตคงต้องรอก่อน